ฮัลโหล สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาปล่อยสกุชชี่นะคะ มีทั้งของแท้แล้วก็ของไม่แท้ด้วยนะคะ ID ไลน์ก็ตามนี้เลยเนาะ ID sawanya_car_toon นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามองไม่ทันเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยเนาะ ทางร้านเรานะคะก็รับเป็นโอน ปณ.เฉพาะ EMS แล้วก็รับเป็นโอนธนาคารกสิกรไทยนะคะ นี่นะ นี่นะคะก็สกุชชี่ที่ปล่อยแล้วก็มีประมาณนี้เนาะ จะบอกเลยนะคะว่าไม่รับ wallet ไม่ต้องถามนะคะ รับเทรดทุกชิ้นเลยนะคะทุกคน แต่เราต้องขอดูก่อนเนาะว่าแบบเทรดกับอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ ชิ้นแรกนะคะ เราก็ เป็นชิ้นนี้เลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นซุมซุมดิสนีย์นะคะ ปล่อยในราคา 250 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนาะ มีลายเส้นด้วยนะ นี่นะคะ เป็นลายเส้นดิสนีย์นะคะตำหนิก็มีแค่ตรงหูเนาะ มีตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ข้างหน้านะคะ เป็นหูข้างหน้าเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็ตัวนี้มีตำหนิเฉพาะหูนะคะ ตรงตัวไม่มีเลยนะ แข็งๆนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่สโลเลยนะ แท็กก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็น โซ่ไข่ปลานะคะ สีชมพูเนาะ อันนี้นะคะ 250 บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อซุมๆนะ เดี๋ยวเราจะแถมเป็นถุงซิปดิสนีย์ให้นะ ชิ้นนี้นะคะ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น สับปะรดคิบุค่ะ นี่นะ สโลว์มากนะคะ ตัวนี้ตำหนิโหดหน่อยเนาะ ตรงนี้ก็มีแบบรอบๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ตัวนี้ปล่อยราคา 250 บาทนะคะ ตัวนี้เนาะตำหนิตามตัวก็ไม่น่าจะมีเนาะ เราก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะ ตัวนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ นี่นะแพ็กเกจก็อยู่ครบนะ ตัวนี้แพ็กเกจเราตัดแล้วเนาะ เพราะว่ามันไม่มีแบบเป็นเทปกาวให้เปิดเล่นนะ เราก็เลยตัดเลยนะคะ ตัดตรงนี้นะ ตำหนิก็ ประมาณนี้เนาะ แพ็กเกจยับนิดหน่อยนะคะ ค่าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของ iBloom นะคะ ตัวนี้แบบแพ็กเกจเรียมกิบเหมือนแพ็กเกจใหม่เลยเนาะ ตัวนี้นะคะเป็น Snowy iBloom นะคะ เป็นรุ่นแบบคริสต์มาสนะคะ นี่ ตัวนี้นะ ตำหนิก็มีตรงคอนะคะ ตรงนี้ เห็นไหม นี่นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ แล้วก็มีแบบตรงหางนิดหน่อยเนาะ แบบมันเล็กมากอะ่ะ นี่นะคะ แล้วก็แบบมีตรงแขนนะ ตรงแขน ตรงแขน โฟกัสสิ นี่นะคะ ตรงแบบตรงข้างๆแขนตรงนี้เนาะ นี่นะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงจมูกสองข้างเลย ตรงหู ตัวนี้ตำหนิ มีหลายที่นะคะ แต่ว่าไม่ลึกไม่เยอะเนาะ อันนี้ก็มีตรงมงกุฎนะคะ ตรงหูฝั่งนี้แบบเยอะมาก นี่นะคะ ตัวนี้แบบนุ่มสโลว์มากๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ slow มาก ตัวนี้นะคะ ปล่อยในราคา 500 บาทนะคะ นี่ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นปลาวาฬบิลลี่นะคะของ iBloom อีกแล้วนี่นะ ตัวนี้ slow มาก กลิ่นมิ้นนะคะ ตัวนี้อ้อลืมบอกไปค่ะ ตัวนี้เป็นกลิ่นอะไร กลิ่นเมลอนนะคะ นี่นะ อันนี้ มีลายเส้นด้วยนะ โฟกัสสิ กล้องไม่ค่อยโฟกัส โอเคเห็นแล้ว นี่นะคะลายเส้นนะ ค่ะ ก็แบบมันนุ่ม slow มาก ตัวนี้นะ ตัวนี้เนื้อแน่นนะคะ slow มาก ตัวนี้ปล่อยในราคา 650 บาทนะคะ ตัวนี้ ตำหนิก็ มีตรงไหนล่ะ แทบไม่มีอ่ะ มันหายากมาก มีเป็นแบบ ตรงห่างนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราทำหรือมันเป็นตำหนิโรงงานเนาะ มันเป็นแบบ รูอย่างนี้นะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสดิ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ นิดนึง รู้สึกว่าจะมีแค่นี้นะคะ slow มาก แล้วก็แพ็กเกจปิดได้นะคะ แพ็กเกจปิดได้ อันนี้ก็ปิดได้นะคะ ปล่อยในราคา 650 บาทค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็เป็นปลาวาฬอีกแล้ว เป็นมินิปลาวาฬมิลลี่นะคะ ตัวนี้นะ slow มาก นี่นะ คือแบบชิ้นนี้นุ่ม slow หอมกลิ่นพีชมากเลยนะคะ นี่นะ slow มากนะ ตัวนี้แบบหอมโคตรๆอ่ะ นี่นะ นี่นะคะ มีลายเส้นด้วยนะ โฟกัสซี่ ไม่ค่อยเห็นเลยอะ โอเคค่ะ เป็นว่ามันมีแล้วกันเนาะ มันไม่โฟกัสจริงๆอ่ะ ก็ขออภัยนะคะ โอเค เห็นแล้ว เห็นแป๊บหนึ่งเนาะ นี่นะ ก็แบบนุ่ม slow มาก ตัวนี้ตำหนิก็แบบเป็นรอยแตกๆนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เป็นรอยแตกๆตรงข้างล่างท้องมันเนาะ แล้วก็มีตรง เขามันนะ นี่นะคะ เห็นไหม มันเล็กมากอะ เนี่ย คือมันเล็กจริงๆนะคะ ตัวนี้ตำหนิแบบน้อยมาก นี่นะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็มีตรงเขาหน่อยนึง แล้วก็มีข้างล่างนะ อ้อ อีกที่หนึ่งลืมเลย เป็นตรงหางนะคะ ตรงหาง โอ๊ยโอ๊ยนี่นะ เห็นไหม โฟกัสซี น่าจะเห็นแล้วนะคะ มันเป็นแบบ แตกๆนิดนึงเนาะ ตรงปลายหางตรงนี้นะคะ นี่นะ ไม่เห็นอีกอะแบบ กล้องไร้การโฟกัสมาก ไม่เห็นเนาะ ค่ะเอาเป็นว่ามันไม่โฟกัสเนาะตำหนิมีแค่3ที่นะตำหนิมีแค่3ที่นะคะแล้วก็แพ็กเกจยับนิดหน่อยปิดได้นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นมะม่วง LED นะตัวนี้ slow มาก โคตรๆอะตัวนี้นะ slow จริงๆนะ นี่นะคะ ตัวนี้แพ็กเกจตัดแล้วอีกแล้วนะคะเพราะว่า ไม่มีเป็นเทปกาวให้เปิดนะคะเราก็เลยตัดแพ็กเกจมานะตัวนี้ ไม่มีลายเส้นนะคะกลิ่นเป็นกลิ่นแบบ ยังไงอะ กลิ่นเหมือนน้ำหอมอะกลิ่นไม่เหมือนมะม่วงนะคะ ก็แบบจะมีดำๆนิดหน่อยเนาะแล้วก็ข้างบนนะคะข้างบนก็จะเป็นแบบ ยังไงมองไม่เห็นอีก อ๋อลืมบอกไปค่ะตัวนี้มันมีตำหนิจากโรงงานเนาะมันเป็นรูอากาศนะคะคือเวลากดไปมันจะแบบ slow ค้างสักแป๊บนึงเนาะมันแบบ slow มาก เข้าใจไหมมันเป็นรูแบบ เป็นรูอากาศอะแต่มันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตำหนิเนาะแค่มันแบบ เป็นอากาศอยู่ข้างในนะคะ นี่นะเนี่ยเป็นรอยแตกรอบๆนะคะ เป็นรอยแตกเนาะแต่ยังไม่ถึงกับขาดนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เอง นี่นะอุ้ย นี่ค่ะตำหนิก็แบบรอบๆรอบๆจุกเลยเนาะแต่ยังไม่ถึงกับขาดนะ นี่นะคะแล้วก็มีตรงไหนอีก หาแป๊บคือตำหนิไม่ได้สำรวจมาก่อนไงนี่นะคะแล้วก็มีแบบเป็นรอยดำๆนะตรงนี้นะเห็นไหม นี่นะคะ เป็นรอยดำๆนี่สโลว์มาก งานดีนะคะตัวนี้ ประมาณนี้นะตำหนิตัวนี้นะคะปล่อยในราคาเท่าไหร่ดี ปล่อยเท่าไหร่ดี คิดแป๊บ ตัวนี้นะคะปล่อยในราคา300 บาท300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นของไม่แท้บ้างเนาะแบบปล่อยอยู่ไกลมาก ตัวนี้นะคะเป็นเซตของไม่แท้นะนี่นะ ก็จะมีแครกเกอร์มีเป็นกุเดธามะบันนะคะสตรอเบอรี่แล้วก็ ฮะเก๋า เป็นบันเป็ดนะคะนี่นะเป็นบันเป็ด เป็น ขนมปังปอนนะคะ เซตนี้100 บาทเองนะแบบขนมปังปอนใหญ่มากอะคุ้มนะขนมปังปอน แล้วแบบ จะบอกเลยนะคะว่าสกุชี่ในนี้ทุกชิ้นมีตำหนิหมดนะคะขอไม่ให้ดูตำหนิเนาะเพราะว่าแบบขี้เกียจอะไรประมาณนี้เนาะแบบเราแพ็คไว้แค่นี้เนาะ นี่นะคะตำหนิก็แปลกๆเนาะอะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการปล่อยสกุชี่เนาะคือจะบอกเลยนะคะว่าไม่ได้แบบเลิกสะสมเนาะแต่แค่อยากปล่อยเฉยๆนะคะเพราะว่าบางชิ้นก็เบื่อแล้วเนาะก็จะปล่อยเอาตังค์ไปซื้อสกุชี่ใหม่อะไรประมาณนี้เนาะค่ะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย